ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่แจ๊ะแซะทุกทีมคุณผู้ชม จบไปแล้วกับสัปดาห์ที่ สอง ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วต้องบอกว่ามีข่าวสารเยอะแยะมากมายให้เราได้พูดคุยกันคุณผู้ชมฮะ วันนี้ครับหนึ่งข่าวที่น่าสนใจเปิดหัวกันด้วยประเด็นหลักๆ เลย เป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างนมนานครับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน แต่เรื่องนั้นดูจะเบาบางลงไปคุณผู้ชมฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ถกเถียงกันใหญ่โตครับ นักวิเคราะห์ตั้งข้อสงสัยผีเจอไก่สรุปใครเป็นไก่กันแน่คุณผู้ชม โอ้โห เรื่องนี้ต้องตามกันต่อคุณผู้ชมฮะ เรื่องนี้ครับเป็นทางด้านของคุณณัฐพรพันลำฮะนักวิเคราะห์สายควันน่าจะดูดเยอะนะครับ ออกมาตั้งข้อสงสัยหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองศูนย์ ตั้งคำถามหลังเห็นผลการแข่งขันว่า เฮ้ย สัญลักษณ์ของสโมสรไหนคือไก่กันแน่ เพราะอย่างที่เรารู้ครับฉายาไก่เดือยทองนั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ แต่พี่ณัฐพรพันลำเนี่ยมองเห็นฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงในแมตช์ดังกล่าวแล้ว จริงๆแล้วพี่ณัฐพรบอกว่าพวกเขาเหมาะสมกับฉายาที่มีคำว่าไก่มากกว่า จึงเสนอไปว่าควรเปลี่ยนจากผีแดงเป็นไก่แดงเลยได้ไหมเอาครับคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงในโลกโซเชียลนะฮะทางฝั่งของอังเก้ครับยอมรับด้วยน้ำตาอาจต้องเสียฉายาให้ผีแดง เพราะเกมนี้คู่แข่งแสดงออกและถ่ายทอดถึงความเป็นไก่มากกว่าสเปอร์ ถ้าจะเอาฉายาไปอังเก้ก็ยินดี แต่ขอร้องแค่อย่างเดียวคุณผู้ชมอย่าใช้คำว่าไก่เดือยทอง ถ้าจะใช้ไก่ก็ขอให้เป็นไก่อื่น ทีนี้แฟนบอลปีศาจแดงก็มีทีท่าครับไม่ได้ทีท่าต่อต้าน แต่เป็นการเปิดโหวตคุณผู้ชมฮะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะเปลี่ยนไก่เนี่ยต้องชื่อฉายาอะไรดี จนเกิดฉายาให้แฟนบอลได้เลือกมากมาย อย่างเช่น แกงเดือยได่ไก่เดือยแดงฮ่านี่เป็นไงโอ้โหตลกกันเชียวหงอนพิฆาตปราศจากชัยชนะอ่านี่เป็นไงไก่จะงอยแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยใครชอบฉายาไหนสามารถไปร่วมโหวตที่เว็บไซต์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โดยเชื่อว่าเทนฮากนั้นจะเป็นคนคัดเลือกฉายาใหม่ สรุปแล้วผีหรือไก่คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องไปดูกันเองครับอ้าวจบจากหนึ่งเรื่องของปีศาจแดงอ้าวเรื่องนี้ก็ยังอยู่กับแฟนผี อันนี้เป็นข่าวใหญ่ที่แมนเชสเตอร์คุณผู้ชม แฟนบอลมากมายฮะ ตั้งคำถามว่าเมสันเมาท์หายไปไหน ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ตามพาดหัว เมาท์ขอกลับผี เก้าโมงพรุ่งนี้ อ้อนแฟนผีขออนุญาตร่วมอากาศหายใจที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หลังจากจบเกมกับทางด้านสเปอร์นะครับ มีคนสังเกตว่าเฮ้ยหาเมสันเมาท์ไม่เจอเมาท์หายไปไหน ทั้งๆที่มีชื่ออยู่ในสนาม จนถึงช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจบเกมก็ยังไม่มีใครพบเห็นเมาท์เช่นกันครับจนกระทั่งช่วงเย็นเมาท์ออกมาทวิตข้อความพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าผมขออนุญาตกลับไปซ้อมอยู่บนผืนแผ่นดินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและร่วมอากาศหายใจกับพี่น้องแฟนผีทุกคนนะครับแหมและสีแดงเหมือนกันซะด้วย ล่าสุดครับทางครอบครัวของเมสันเมาท์ได้ประกาศแล้วว่าเมาท์จะกลับผีจริง หลังหายไปตั้งแต่วันเสาร์ไม่ทราบสาเหตุอย่างชัดเจน ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเมสันเมาท์ยืนยันว่าเมาท์นั้นอยู่สนามจริง แต่ไม่มีใครเห็น อันนี้งงแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ทางญาติของเมสันอุ้งนะฮะเอาซะตรงตัวเลยเมสันอุ้งเนี่ยบอกว่ากำหนดการที่เมาท์จะกลับผีนั้นพอถึงหน้าสนามบินแล้วเมาท์จะทำการเคารพรูปปั้นหน้าสนามก่อน แล้วก็พบเทนฮักต่อไปเพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นถึงหายไปจากวันนั้น เมื่อเจรจาเสร็จจะลงสนามซ้อมต่อไปเป็นห้องสี่เหลี่ยมมีตารางอ้าว นะฮะก็เมาท์กลับแน่แล้วกลับมาแล้วด้วยตามภาพที่เราได้เห็นกันนะฮะอ่ะไปดูกันต่อครับมิสเตอร์เปาเปิดคอนเทนต์ตามหาเมาท์ในเวลา เก้าสิบ นาทีคุณผู้ชมฮะคนสงสัยเฮ้ยเลยรู้จักแต่มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทวันนี้มิสเตอร์เปาฮะเขาเป็นคู่แข่งฮะเป็นผงซักฟอกแหมก็ช่างคิดนะฮะมิสเตอร์เปายูทูบเบอร์ชื่อดังฮะคู่แข่งมิสเตอร์บีทออกคอนเทนต์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจปกติมิสเตอร์บีทจะทำไงเอาตัวรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหาคนนั้นวิ่งไล่จับคนนี้มิสเตอร์เปาขอแหวกฮะมิสเตอร์เปาบอกว่าตามหาเมสันเมาท์ในโอลด์แทรฟฟอร์ดกับเวลา เก้าสิบ นาทีใครหาเจอรับเงินไปเลยครับนี่นะฮะบอกเลยว่านี่เป็นการนำแฟนบอลแมนยูกว่า สี่หมื่น คนตามหาเมสันเมาท์ที่หายไปในสนามครับใครหาเจอรับไปเลย หกสิบ ล้านปอนด์คุณผู้ชมฮะโดยทางมิสเตอร์เปาฮะยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยได้สั่งเริ่มเกมแล้วผู้คนกว่า สี่หมื่น คนก็ออกตามหาอย่างเต็มที่เข้าไปทุกซอกทุกมุมฮะก็ยังหาเมาท์ไม่เจอซึ่งมีแฟนบอลคนหนึ่งก็ได้ทำการเอาเสียมไปขุดใต้สนามก็ไม่เจอฮะพอหมด เก้าสิบ นาทีมิสเตอร์เปาได้ทำการเป่านกหวีดปี๊ดออกไปออกไปคนละนกหวีดนะฮะปรากฏว่าพอหมดนกหวีดเมสันยืนอยู่ในสนามครับราวกับล่องหนได้ทำเอาแฟนบอลกว่า สี่หมื่น คนงงเป็นไก่ตาแตกครับซึ่งมิสเตอร์เปานะฮะซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่าคอนเทนต์แบบนี้จะมีต่อแน่นอนคาดว่าจะถ่ายทำในวันที่เจอกับฟอเรสต์ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงรอตามหาเมสันเมาท์ไปกับมิสเตอร์เปาวันเสาร์นี้ที่ฟอเรสต์คุณผู้ชมฮะอ่ะใครชอบเล่นเกมอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ไปหามิสเตอร์เปากันได้คุณผู้ชมฮะถัดจากเรื่องของมิสเตอร์เปาแล้วก็ทางด้านของเมสันเมาท์เราพาไปดูการสลับขั้วจับมือข้ามขั้วเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเดิมฝ่าวิกฤตของประเทศอังกฤษฝ่าวิกฤตของพรีเมียร์ลีกเป็นสถานการณ์ที่จำเป็นต้องทำคล็อปเทนฮากล้างภาพคู่อริแดงกับเหลืองไม่ใช่แดงกับแดงนะจับมือข้ามขั้วกันแล้วเรียบร้อยยื่นเสนอชื่อเปาคนใหม่เปาคนนี้เขาเชื่อว่าจะเป็นกลางกว่าผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกคนนั้นคือเปาบุญจินเอามันไปปาหางไงงักแม่งไงเปาบุญจินมาตัดสินซะแล้วกลุ่มเพื่อนเนวิลครับก็ไม่ใช่เพื่อนเนวินนะเพื่อนเนวิลกลุ่มเพื่อนเนวิลนะฮะทางฝั่งของเทนฮากแล้วก็กลุ่มกปปสกลางเปลี่ยนไปนะไอสัตว์นะฮะอันนี้คือคือชื่อย่อไม่ใช่ชื่อนั้นนะฮะของทางฝั่งเจเกนคล็อปนะครับหลังจากเป็นคู่อริกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปีณวันนี้หันมาร่วมมือกันเป็นพันธมิตรกันเนื่องจากว่ามองไปที่ทางเดียวกันว่ากรรมการพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยไม่เป็นกลางตัดสินไม่ยุติธรรมไม่มีมาตรฐานโดยเทนฮากและคล็อปนะฮะได้ร่วมกันยื่นฟ้องร้องประธานคณะกรรมการของ เอฟ เอ ต่อหน้าคณะทำงานของสมาคมว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยนะครับตัดสินแบบนี้พวกผมเอาเป่าวุ้นจิ้นมาตัดสินอย่างดีสักกว่าซึ่งพอประธานได้ยินแบบนี้นะครับเกิดอาการไม่พอใจแล้วโต้ตอบกลับไปทันทีบอกว่าให้คุณถอนคำพูดตัวเองเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่ถอนผมเสียหายคนข้างนอกจะมองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจกับกรรมการถ้าไม่ถอนผมจะไม่ให้พูดนั่งลงครับจะนั่งลงไหมจะนั่งลงไหมจะนั่งลงไหมฮะนั่งไหมโอ้ปะโถเดี๋ยวปะเหนียวเลยเออมาบอลจริงเชียวอะไรวะเนี่ยเขียนที่อะไรมาเนี่ยอ้าวเหมือนลงไม่ออกนะฮะก็ไปลงทางนี้เอาอ้าวข่าวสุดท้ายครับแน่นอนไม่ต้องกลัวมันต้องมีอยู่แล้วข่าวคนนี้เดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่มีมีแต่เมสันเมาท์มีแต่อะไรเว็บไซต์ข้อมูลฟุตบอลขอโทษลงข้อมูลไกเซโดผิดพลาดเฮ้ยเอาละเป็นความผิดกันแล้วอันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมฮะเว็บไซต์ข้อมูลฟุตบอลชื่อดังอย่างวูสกอยนะฮะวูสกอยงานงานงานนะครับนี่ ได้โพสต์ขอโทษหลังลงข้อมูลผิดเรื่องของกองกลางอย่างไกเซโดก่อนหน้านี้ครับเว็บไซต์ดังกล่าวเผยข้อมูลไกเซโดว่ามีการวิเคราะห์จุดแข็งและก็จุดอ่อนของไกเซโดย้ำอีกครั้งนะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลชุดเก่านะฮะจุดแข็งของไกเซโดคือเก็บบอลไว้กับตัวได้ดีดวลกลางอากาศดีเข้าปะทะดีสกัดบอลดีจุดอ่อนไม่มีล่าสุดคุณผู้ชมฮะมีการออกข้อมูลชุดใหม่มาเป็นดังนี้จุดอ่อนคือเก็บบอลไว้กับตัวจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งคือดวลกลางอากาศจุดอ่อนอีกจุดคือเข้าปะทะจุดอ่อนอีกจุดคือสกัดบอลจุดแข็งไม่มีโดยวูสกอยรายงานเพิ่มเติมว่าอีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้คือจุดโทษนี่เป็นไงเป็นไงโดนไปหนึ่งดอกก็ถือว่าเป็นการแซะกันไปครบถ้วนทุกทีมนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยไม่งั้นจะไม่มีรายการนี้ต้องขอบคุณท่านนี้เลยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag นะครับมีสามรสชาติรสมะเขือเทศรสกุ้งและรสใหม่ล่าสุดข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายอร่อยนัวๆเน้นๆแค่เปิดซองก็พร้อมปะทะความอร่อยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดลงตัวว้าไปได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือจะ เดลิเวอรี่ผ่านแอปก็ได้ Shop online ผ่านช่องทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบ บาทเท่านั้นขอบคุณด้วยกับ พี อาร์ Big Bag ขอบคุณครับ แล้วแจ๊ะแซะทุกทีมสัปดาห์หน้าจะได้แซะใครบ้างอยากให้ผมพูดถึงทีมไหนก็อยู่ที่ฟอร์มการเล่นของทีมนั้นหนักๆหน่อยสำหรับ week นี้ก็จะเป็นแมนยูแล้วก็เชลซีที่แพ้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะยังไงก็ทั่วถึงกันอยู่แล้วถ้าใครบอกว่าไอ้เจมทำไมไม่แซะทีมอื่นเลยย้อนกลับไปดูคลิปแรกเยอะแล้วนะครับโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีคุณผู้ชมฮะ
ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ